สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การดำน้ำเอาปลาพี่น้อง ยิ่งแล้วต้องได้มามุดเอาดำเอาพี่น้อง มุดผู้เดียวบ่ไหวก็ได้เอิ้นกันลงมามุดทั้งสามคนละพี่น้อง แต่พานถมบ่มุดให้ <laughs> โอ้ยให้ถือมีดยืนเผาดีกว่านั่งถ่าดีกว่าว่าซั่นว่าต้องมุดสองคนพี่น้องเอา สองคนก็เอาสู้กันฝนใหญ่ก็ตกพี่น้อง ฝนตกโดน มุดแล้วพี่น้อง ให้พานุทิศลงมุดเบิ่งเป็นได เห็นแล้วล่ะตัวปลานะยังจะสิเอาขึ้นพี่น้อง เอาหักหลายมุดบานนี่ <laughs> พัดกันมุดพัดกัน ดำอยู่นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเม็ดฝนจะเม็ดใหญ่ๆพี่น้องปุกปิกปุกปิก อ่า เบิ่งพี่น้อง น้ำฝนก็เกาะ กระจก มุดอีกแล้วหักหลาย โอ้ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องบ้านนี้ อ่ะ ได้ โตขึ้นมาแล้วแต่ต้อง เสียพี่น้อง เสียลูกดอกไป ตัดลูกดอกทิ้งเลยพี่น้องเอาเอาลูกดอกขึ้นมาบ่ได้ ของหลายครับคนต้องมุดลงไปตัดเชือกพี่น้อง ตัดเชือกสละลูกดอกทิ้งเลย ให้พระนุจิตเอาปลาขึ้นไปก่อนแล้ว ตัดเชือก คนละน้ำบกน้ำหยังบนละยังสิมาเอาใหม่ว่าสันคุยกันว่าสิมาเอาลูกปืลูกดอกใหม่ ก็เลยผูก เงินไว้กับกิ่งไม้นั่นล่ะพี่น้อง ได้แล้วเรียบร้อยพระนุจิตเอาขึ้น เทิงโคกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ใส่เวลาเกือบชั่วโมงพี่น้อง มุดลงเอาอยู่เนี่ย สองคนพัดกันมุดพัดกันเนี่ย จะโตสมควรอยู่พี่น้อง คาดว่า ฮอดห้ากิโลพุ่นละพี่น้องแต่ว่ามาสร้างเมืองแล้วก็ห้ากิโลอีหลี ได้มาจากหมายกุตตสา พี่น้องเปียกเบิดของเปียกแอนแซนเลย อะไร กล้อง โทรศัพท์ เอาห้อยไว้พี่น้องบ่มีเวลาขึ้นมาเอาเลย เปียกเบิดเลย <laughs> ถึงอะไรกล้อง เอาพี่น้องหนาว หมดโดนลายกันหนาวเลยลงลงมาหมดซอยกันพี่น้อง เช็คโทรศัพท์แล้วบ่เปียกถึงข้างในพี่น้อง ใครแน่อยู่ ก็ยังบ่ทันได้หาย ตกหายไอ้ นั่นอยู่พี่น้องก็ยังตกอยู่เด้เนี่ย ฝน ต้องเก็บเข้าใต้เบาะ ทั้งหมดพี่น้อง ก็มื้อนี้สามพัน มานำกัน ฮักหลายสายหา มื้อนี้ออกเดินสายสามคนสามพระองค์สามพระนอ ได้ แต้มเดียวพี่น้อง ห้ากิโล ตัวป่า ใส่งามๆพี่น้อง กดแผล เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ลงไปพันไม้ข้างล่างพี่น้อง ไม้หนึ่งต้นแล้วเนี่ย นำหาจนล่าได้เนี่ย ว่าสิได้ ต้องได้แข่งฝนทางก็ออกก็ยากยากพี่น้องถ้าฝนตกสิเลื่อนปืดเลื่อนปืดเลยล่ะ หา กระสอบใส่ก่อนพี่น้อง ใส่สอบ พ่อพอไปเจอไปเจอเพิ่นปานใด <laughs> หากินความพี่ความน้องทั้งกุศลาพี่น้อง วันนี้ก็ได้ ก็สมความตั้งใจอยู่ได้ไม้เดียวชนมากแล้ว ถ้า ได้แต้มแล้วเพราะว่า ไปหาชะโดเนาะพี่น้องเอาไว้โดนก็ รู้สึกว่าเนื้อ มันก็สิบ่ นั่นปานใดบ่คือ ปลาช่อนปลาคอเฮา ถ้าโดนๆแน่ก็ ใส่เพิ่นเน่าเร็วพี่น้องบอกง่ายๆโลดว่าเครื่องในเพิ่นเน่าเน่าเร็วบ่คือ สดๆไปกินสดๆมันสิแซ่บ ได้บักอร่อยใส่น้ำจักหน่อยนี่เบ้ยสุดยอดแล้วพี่น้อง เตรียมตัวสิพากันกลับแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ก็สิท้ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คือเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องอำลาพาจากพี่น้อง ก็พองได้เวลาพองฝนตกอยู่ไปก็ คือสิบ่เข้าท่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับฮักหลาย ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ